สวัสดีค่ะ หมอแป้งคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจโรคยา วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอาหารแสลงนะคะ มีคำถามมากมายถามหมอว่าอาหารแสลงที่เราควรจะต้องหลีกเลี่ยงการดูแลสุขภาพตัวเอง ในการรับประทานอาหารเราควรหลีกเลี่ยงอาหารแสลงอะไรบ้างนะคะ เรามาคุยกันก่อนว่าทำไม อาหารพวกนี้ถึงเป็นอาหารแสลง คืออันนี้พูดเป็นแบบกลางๆ ถ้าเราทำอาหารได้ถูกวิธีสิ่งนั้นก็จะมีความแสลงน้อยลง แต่ถ้าเราทำไม่ถูกวิธีสิ่งนั้นก็จะแสลงกับร่างกายเรานะคะ ทีนี้หมอก็จะมาสรุปคร่าวๆนะอาหารแสลงอะไรที่ควรหลีกเลี่ยง 1. ของหมักของดอง ของหมักของดองหรือของที่ทำสุกไม่ดี มีผล กับข้างในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือน้ำเหลือง เพราะว่าของหมักดองก็จะเกี่ยวข้องกับพวกพรีไบโอติก แล้วก็พวกพยาธิต่างๆ ถ้าเราทำไม่สะอาด แล้วก็แสลงกับลมที่เกี่ยวกับเรื่องลมไหลเวียนในร่างกายในทางการแพทย์แผนไทย ถ้าเรากินของหมักดองพรีไบโอติกชนิดที่ไม่เหมาะกับเรา ก็จะมีผลกับเรื่องเลือดน้ำเหลือง แล้วก็ลมการไหลเวียนในตัวเรา เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยง ได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะ อย่างที่สองหน่อไม้ หน่อไม้ถ้าเราทำกับข้าวถูกกรรมวิธีในแผนโบราณที่ทำต่อกันมา มันมีวิธีทำหน่อไม้ ลดสารสำคัญที่เป็นสารพิษของหน่อไม้กับร่างกายเราลงได้ หน่อไม้ก็จะเป็นพิษน้อยลง ทีนี้เรามาดูพิษในหน่อไม้กันว่าเราควรจะหลีกเลี่ยงเพราะอะไร ในหน่อไม้ดิบก็จะมีสารไซยาไนด์นะเราควรจะต้องทำหน่อไม้ให้สุกก่อน เพราะสารไซยาไนด์หรือว่าสารหนูเป็นพิษกับข้างในเรา มันก็จะทำให้ไซยาไนด์ไปจับตัวกับฮีโมโกลบินแทนที่ออกซิเจนทำให้เราขาดออกซิเจนหมดสติได้ นะหน่อไม้ดอง ถ้าเราดองหน่อไม้ไม่ดี ก็จะมีการติดเชื้อข้างในได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรเลือกรับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ให้สะอาด นะแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์หน่อไม้มีสารกลุ่มพวกพิวรินสูง ก็จะทำให้กรดยูริกเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเกาต์สูงได้เช่นกัน ทั้งหมดทั้งมวล หมอมีคนไข้ที่เป็นประดงน้ำเหลืองเสีย ประดงก็คือเป็นผื่นแดงๆนะคะ น้ำเหลืองเสียก็คือพวกกลุ่มสะเก็ดเงิน ควรหลีกเลี่ยงหน่อไม้ เพราะว่าถ้าบางคนแพ้ผื่นสะเก็ดเงิน หรือผื่นประดงที่เป็นเม็ดสีแดงๆก็จะขึ้นมาทำให้เราเป็นภูมิแพ้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถัดมา อาหารทะเลบางคนแพ้อาหารทะเลนะคะ ควรหลีกเลี่ยงนะ เพราะว่าอาหารทะเลมีหลากหลาย เราควรจะเลือกเอานะคะ ว่าเป็นอาหารทะเลเลี้ยง หรือว่าอาหารทะเลจากทะเลน้ำลึก ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย สัตว์น้ำนะ ก็จะเก็บกินสารอาหารที่อยู่ในน้ำ บางทีสิ่งสกปรกที่อยู่ในน้ำเนี่ย มันก็จะฝังเข้าไปใน สัตว์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้ออาหารนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือว่าเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ เราต้องเลือกให้ดี แล้วก็เอามาปรุงสุกก่อนรับประทานอาหารนะคะ ถัดมาแอลกอฮอล์ ถ้าเรากินแอลกอฮอล์บ่อยๆ ตับเราจะร้อน เราก็จะทำงานหนัก ทีนี้ มันก็มีกรรมวิธีเนาะ ในการลดทอนปริมาณแอลกอฮอล์ลง เช่น 1 ใน 28 วิธีในการทำยาแผนโบราณก็คือเอากลุ่มสมุนไพรแช่ในแอลกอฮอล์แช่ในเหล้าเพื่อสกัดสารสำคัญออกมาเป็นน้ำกระสายยา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครที่ร่างกายข้างในร้อนง่าย เราก็ไม่ควรจะปาร์ตี้แอลกอฮอล์บ่อยนะคะ เพราะตับเราจะทำงานหนัก พอตับเราทำงานหนักทำให้ระบบข้างในร่างกายเรารวนไปด้วย การผลิตเม็ดเลือด การกำจัดของเสียนะคะตับเราเมื่อทำงานหนักตับมันก็จะแข็งขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ เราก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถัดมาของดิบ ของดิบก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับของหมักดอง ถ้าเรากินรับประทานของดิบบ่อยๆ ก็จะมีแบคทีเรียมีพยาธินะ รวมถึงทำให้เลือดลมเราไหลเวียนไม่ดี ในคัมภีร์แพทย์แผนไทยชื่อคัมภีร์ชวดานะคะ ถ้าเรากินของดิบของบูด กินอาหารมากเกินไป กินอาหารน้อยเกินไป ก็จะกระทบกับลมข้างใน ทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่ค่อยดี หัวไม่ค่อยแล่นนะคะ แล้วก็มีผลโดยตรงกับเรื่องการเต้นของหัวใจ แล้วก็เลือดมาไหลเวียนที่สมอง ดังนั้น หลีกเลี่ยงของดิบของหมักดอง หน่อไม้ อาหารทะเล แอลกอฮอล์ แล้วก็มีอีก2อันที่หมออยากจะฝากก็คือข้าวเหนียว ถ้าเรารับประทานข้าวเหนียวบ่อยๆ ข้างในก็จะร้อนในเยอะทำให้เลือดลมไม่ค่อยเดิน ถ้าใครที่น้ำเหลืองเสีย น้ำเหลืองไม่ค่อยดี นะ เป็นภูมิแพ้ง่าย เป็นมะเร็งสะเก็ดเงินต่างๆนะคะ ควรหลีกเลี่ยงพวกของแสลงไปก่อนนะ เพราะว่าร่างกายระบบข้างในเรายังไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนคนทั่วไป ถัดมาน้ำมะพร้าว ในเส้นประธาน10นะคะ ถ้าเรารับประทานน้ำมะพร้าววันอังคารหรือวันอาทิตย์ มันจะแสลงลมที่ชื่อว่าลุชัมนะคะ ลุชัมเป็นเส้นหูขวา เพราะฉะนั้นเลือดลมที่วิ่งมาหูขวาก็จะเกิดการติดขัดได้นะคะ อันนี้ก็ เล่าให้ฟังนะคะ ในทางกลับกันถ้าประจำเดือนใกล้จะมาเราควรจะกินอาหารเผ็ดร้อนนะ1สัปดาห์หรือในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ ถ้าเรากินน้ำมะพร้าวในช่วงที่ประจำเดือนมาน้ำมะพร้าวมีฤทธิ์เย็นจะทำให้ประจำเดือนเราออกไม่ค่อยดีการที่กินน้ำมะพร้าวเหมาะสมก็คือเมื่อประจำเดือนหมดแล้วเรากินน้ำมะพร้าวได้จนถึงวันที่14นะคะถ้าใครเตรียมมีน้องนะคะเตรียมผนังมดลูกให้เหมาะสำหรับการวางไข่นะคะก็กินน้ำมะพร้าวได้แต่หลังจากวันที่14ไปแล้วก็ค่อยๆลดลงนะคะเพราะว่าช่วงนั้นถ้าใครไม่ได้เตรียมมีบุตรนะคะไข่ไม่ได้มีการผสมนะผนังมดลูกนะก็จะต้องเตรียมสลายออกมาหลังวันที่14จนช่วงมีประจำเดือนเราควรจะกินอาหารที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อนช่วยขับลมให้ประจำเดือนออกได้ดีขึ้นนะคะเมื่อผนังประจำเดือนออกได้หมดออกได้ดี การที่จะเป็นถุงน้ำก้อนเนื้อในอนาคตของระบบสตรีก็จะลดลงนะคะเพราะปัจจุบันคนเป็นเยอะมากเลยเราต้องดูแลเลือดลมประจำเดือนให้ดีนะคะวันนี้หมอแป้งก็ฝากความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเรื่องอาหารแสลงเอาไว้ให้นะคะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ